สวัสดีค่ะ ชวนเรียนภาษาอังกฤษคลิปนี้จะชวนพูดประโยคที่แปลว่า ฉันเหนื่อยหลาย ๆ แบบนะคะ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดี ๆ กันนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ I'm tired. I'm tired. ฉันเหนื่อย I'm tired. คำว่า tired นะคะ ถ้าจะออกเสียงให้เป็นแบบอเมริกันชัดๆเลย จะออกได้ว่า I'm tired. I'm tired นะคะ จะเน้นตัว R ชัดๆนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยคล่องออกเสียงตัว R ออกว่า tired tired แบบนี้ได้เลยนะคะ มันจะฟังเป็นสำเนียงอังกฤษ และมันจะทำให้ออกเสียงง่ายขึ้นด้วยสำหรับคำนี้ I'm tired นะคะ แต่ถ้าคนที่คล่องนะคะ อยากจะออกแบบตัว R ชัดๆนะคะ ก็ I'm tired. I'm tired แบบนี้ได้เลยนะคะ I'm exhausted. I'm exhausted. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm exhausted. I'm beat. I'm beat. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm beat. I'm tired out. I'm tired out. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm tired out. I'm worn out. I'm worn out. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm worn out. I'm wiped out. I'm wiped out. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm wiped out. คำว่า wiped นะคะ ในประโยคนี้มันเติม ed มันจะออกว่า wiped wiped นะคะ ซึ่งเวลามันเอามาเชื่อมเสียง เวลาเราพูดเร็วๆ มันก็พูดได้เลยนะคะว่า wiped out wiped out นะคะ ถ้าจะเว้นก็ wiped out wiped out นะคะ ซึ่งเวลาเราจะพูดให้เร็วๆ เป็นธรรมชาตินะคะ ก็พูดว่า I'm wiped out. I'm wiped out แบบนี้ได้เลยนะคะ I'm shattered. I'm shattered. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm shattered. I'm knackered. I'm knackered. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm knackered.
I'm dead tired. I'm dead tired. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm dead tired. I'm dead on my feet. I'm dead on my feet. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm dead on my feet. I'm bushed. I'm bushed. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm bushed. I'm whacked. I'm whacked. ฉันเหนื่อยมากๆ หมดแรง I'm whacked. ตัวอย่างประโยค I'm tired. I want to go to bed. I'm tired. I want to go to bed. ฉันเหนื่อย ฉันอยากเข้านอนแล้ว I'm tired. I want to go to bed. I'm exhausted. It's been such a long day. I'm exhausted. It's been such a long day. ฉันเหนื่อยมากเลย กว่าจะผ่านพ้นวันนี้มาได้มันยาวนานมากๆ I'm exhausted. It's been such a long day. Can we sit down for a minute? I'm shattered. Can we sit down for a minute? I'm shattered. เรานั่งพักสักหน่อยได้ไหม ฉันหมดแรงแล้ว Can we sit down for a minute? I'm shattered. I'm going to lie down. I'm dead tired. I'm going to lie down. I'm dead tired. ฉันขอไปนอนพักหน่อยนะคะ ฉันเหนื่อยมากเลย I'm going to lie down. I'm dead tired. I need to rest. I'm knackered. I need to rest. I'm knackered. ฉันต้องการพักผ่อน ฉันหมดแรงแล้ว I need to rest. I'm knackered. คำนี้นะคะ คำว่า knackered นะคะ คนอังกฤษจะนิยมใช้นะคะ ส่วนทางฝั่งอเมริกาจะไม่นิยม ถ้าเราไปอยู่อเมริกาแล้วเราพูดว่า I'm knackered เขาก็อาจจะงงได้นะคะว่ามันหมายถึงอะไร I don't want to go out. I'm worn out. I don't want to go out. I'm worn out. ฉันไม่อยากออกไปข้างนอก ฉันหมดแรงแล้ว I don't want to go out. I'm worn out.
That run was so hard. I'm wiped out. That run was so hard. I'm wiped out. มันเป็นการวิ่งที่เหนื่อยมาก ฉันหมดแรงแล้ว That run was so hard. I'm wiped out. We walked a lot today. I'm dead on my feet. We walked a lot today. I'm dead on my feet. วันนี้เราเดินกันเยอะมากเลย ฉันหมดแรงแล้ว We walked a lot today. I'm dead on my feet.